วันนี้ผมมี Lightning McQueen จากภาพยนตร์เรื่อง Cars มาให้ดูนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีแบบเดียว มากันถึง 3 แบบเลยทีเดียว แล้วแต่ละคันเนี่ยแวววาววิบวับทั้งนั้นเลย มันต้องเป็นคันพิเศษแน่ๆเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าแต่ละคันมันพิเศษยังไงครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ในแต่ละปีนะครับเขาก็จะมีการปล่อยรถจากภาพยนตร์เรื่อง Cars เนี่ยมาหลากหลายแบบ อย่างปี 2021 เนี่ยออกมาเกือบ100แบบนะครับ แล้ว Lightning McQueen เนี่ยก็ออกมาอย่างน้อย 6-7 แบบนะครับ แต่ว่าเนี่ยผมได้มาทั้งหมด 3 แบบครับ เดี๋ยวมาดูครับแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันโดดเด่นยังไงนะครับ เราเริ่มต้นโดยดูรถธรรมดาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รถ Lightning McQueen จากภาพยนตร์เรื่อง Cars แบบธรรมดานะครับ ก็คือจะเป็นสีปกตินะครับ ก็ไม่ได้เป็นสีเงาเมทัลลิกเหมือนคันอื่นๆที่จะเอาให้ดูวันนี้นะครับ แต่ว่าลายเนี่ยเหมือนในการ์ตูนเป๊ะ คราวนี้มาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้โอ้สวยใช่ไหมครับ คันนี้เนี่ยชื่อว่า Holiday Hot Shot Lightning McQueen นะครับ ก็ออกมาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะฮะ ก็จะดูว่าเป็นลายสีแดงกับสีเขียวสลับกันเนี่ยคล้ายๆกับสีโทนของคริสต์มาสเลย และที่สำคัญคันนี้ สีเป็นสีเมทัลลิกด้วยนะครับ ก็จะดูแล้วเงาๆหน่อย เห็นในแพ็คอาจจะไม่ชัดนึกว่าเป็นแสงสะท้อนพลาสติกหรือเปล่า เรามาแกะให้ดูกันครับ นี่ออกมาแล้ว โอ้โห เงาแวบเลยครับ สีสวยมากเลย แต่ว่าจะไม่มีแบบลายแล้วก็สปอนเซอร์เหมือนกับรถคันแรกที่เอาเรามาให้ดูนะครับ แต่ว่าความเงาเนี่ยรับรองได้นะครับ เจ๋งมากทีเดียว แล้วแถมล้อเป็นล้อสีขาวด้วยนะครับ เหมือนกับล้อที่ลุยอิจิขายให้กับ Lightning McQueen ตอน Cars ภาคแรกนะครับ นี่ดูเท่เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าล้อเป็นล้อพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ล้อยางนะครับ ถึงแม้จะดูเหมือนล้อยางมากๆก็ตาม มาดูคันที่ 2 บ้างครับ Rusty Racing Center Lightning McQueen นะครับ ก็เป็น Lightning McQueen ที่อยู่ในศูนย์ฝึกของ Rusty นะครับ ก็จะเงาแวบเหมือนกันนะฮะ เหมือนห่อด้วยทองเลยทีเดียวคันนี้ อ่ะแน่นอนนะครับ เรา ไม่รอช้าเดี๋ยวแกะให้ดูครับคันนี้ เอาแวะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ Lightning McQueen นะครับ มันมีรถคันอื่น ในชุดด้วย นี่แกะให้ดูแล้วนะครับ มา ดึงยากหน่อย นะครับ ต้องค่อยๆดึง แต่ว่าออกมาดูกันชัดๆ โอ้โห ทองแวววาวเลยนะครับ แล้วก็สีแดงก็แวววาวเช่นเดียวกัน เป็นสีสไตล์เมทัลลิกนะครับ สวยงามมากเลย ก็มีสัญลักษณ์คำว่า Rusty อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็มีหมายเลข รอยยิ้มของแมคควีนนะฮะ ดูข้างหน้านี้ แต่เสียดายครับล้อเป็นล้อพลาสติกนะครับ แม่น่าจะเป็นล้อยาง แล้วก็บนล้อเขียนคำว่า Lightyear นะฮะ ก็เหมือนกับ ชื่อภาพยนตร์ที่กำลังฉายอยู่เลย คันที่ 3 นะครับ เขาเรียกว่าเป็น Lightning McQueen แบบ Racing Red นะครับ ก็เป็นรถที่เขาเคยออกมาเป็นรถเชสหายากของชุดภาพยนตร์เรื่อง Cars นะฮะ แต่ว่าเขาเอามาแพ็คขายเป็นแบบเหมือนกับแพ็คธรรมดานะฮะ ซึ่งไม่ได้มีจำนวนจำกัดเหมือนกับการที่มันเป็นรถเชสนะฮะ นี่มีหลายแบบด้วยนะครับ แต่ว่านี่เพิ่งได้มาแบบเดียวนะครับ เป็นแบบ Lightning McQueen นะฮะ เอามาดูเทียบกันนะครับ สี นี่นะครับ แบบเมทัลลิกก็จะเงาสวยเลยนะครับ แต่แบบธรรมดานะครับ ก็จะมีลายเหมือนในการ์ตูนเลยครับ ตอนที่ Lightning McQueen เป็นรถแข่งอยู่นะครับ ล้อก็เป็นคนละสไตล์กันด้วย นี่หรือจะมาเทียบกับรถ จาก Rusty Center คันนี้นะครับ นี่ ลายคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็นเมทัลลิกก็จะเงามากกว่านะครับ แต่ผมว่ามันก็สวยทั้งสองแบบนะครับ ใครชอบแบบไหนไปสะสมกันได้ สำหรับข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ก็คือรถเนี่ยสเกลมัน1:55 นะครับ ไม่เหมือน Hot Wheels ที่เป็น 1:64 และก็ ผมซื้อที่อเมริกานะครับ ขายคันละ3เหรียญ99 ก็ตอนนี้ประมาณ 140 บาทนะครับ แต่ว่าในไทยน่าจะราคาแพงกว่านั้นอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ